ปีนี้ก็คืองานพรีเซนเตอร์ก็คือเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะสำหรับณิชา
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
เออปีนี้ก็มากี่ตัวลูกได้พอทราบนะ พี่ป้อมเข้ามาสัมภาษณ์ด้วยกัน
แบบไม่ <laughs> พี่บอมเข้ามา
เออก็หลายตัวใช่ไหม
นี่มากี่ตัวแล้วปีนี้
ด้วยใช่ไหม ก็
จริงๆก็หลายตัว
ประมาณกี่ตัวนะ
ยังคุยอยู่เรื่อย
เออ อ่ะเรื่อยๆ
ใช่ค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆดีกว่านะ
เรื่อยๆ
รับได้อีกด้วย
รับได้อีกค่ะเข้ามาได้อีกเรื่อยๆเลย
เออปีนี้ก็คือพร้อมลุยงานเพราะเราอัดอั้นจากช่วงโควิดมานานเนาะ
ค่ะ พร้อมมากค่ะแบบพร้อมมากๆแบบเข้ามาเลยเลยแบบมีงานอะไรอยากทำหมดเลยค่ะใช่คือเท่าเดิมเพราะรู้สึกว่าก่อนหน้านั้นน่ะก็
เออ เหมือนมัน
ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้แล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าอัดอั้นไหมจากโควิดอัดอั้นมากค่ะ
อืม
มากมากรู้สึกว่าแบบต้องการออกมาทำงานอย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีตอนโควิดงานเข้ามาก็อาจจะเป็นแบบในออนไลน์ในช่องทางแบบโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเรารู้สึกว่า
เออ อ่า
อยากออกมาทำอะไรแบบนี้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอได้ออกมาก็เลยรู้สึกว่าขอเข้ามาอีกเยอะๆก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเลยแบบพร้อมทำงานมาก
อืม เออ
มันมีผลต่อทางจิตใจไหมคะช่วงหยุดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
มีผลไหม จริงๆ สำหรับโควิด
สำหรับตัวหนูว่าความเบื่อความเซ็งความแบบ
ก็มี
ความนอยอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึงค่ะที่รู้สึกว่าอยากทำงานแบบอยากทำงานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่
อืม
ต้องแบบล็อกดาวน์ไม่ได้ทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึก
อืม
ชีวิตมันหยุดมันทำงานมาตลอดแล้วอยู่ดีต้องมาหยุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็นิดนึงที่รู้สึกแบบ
อืม อืม
อยากออกไปทำงานเหมือนเดิมอยากถ่ายละครแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ มันมีจิตตกบ้างไหมลูกอย่างบางคนแบบว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วอยู่บ้านแบบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะมีอะไรให้ทำตลอดค่ะช่วงนั้นแม่ก็ หาขนมต่างๆมาทำอบกันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้นก็
อ๋อ เออ
ออกกำลังกายด้วยมีเวลาให้กับตัวเองเวลาให้กับครอบครัวเยอะขึ้นมากๆก็ในมองในแง่ดีมันก็มีแง่ดีอยู่ก็เลยไม่ได้นอยขนาดนั้นแต่ถามว่าแบบ
เออ อืม อืม
อัดอั้นไหมก็อยากทำงานมากค่ะ
แต่
เออ
ใช่
คือพอกลับมาทำงานมันต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานเปลี่ยนการดูแลตัวเองยังไงบ้าง แบบ
ก็ basic เลยอะค่ะก็ใส่แมสแบบป้องกันเชื้อโรคอะไรอย่างงี้มากขึ้นแล้วก็แบบล้างมือบ่อยๆแบบแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเปลี่ยนตรงนั้นแต่ว่าในทางด้านอื่นทุกอย่างก็หนูยังรู้สึกว่าเหมือนเดิมนะคะ
อืม อืมอืมพักหลังก็เหมือนณิชาก็แบบว่าได้ไปพักผ่อนมากขึ้นเหมือนกันเนาะไปท่องไปเที่ยวบ้างอะไรบ้าง
ใช่ก็หา balance ชีวิตด้วยค่ะเราก็ทำงานหนักแต่ว่าถ้ามันมีสักแบบ แบบ <laughs> ถ้ามันมีแบบสักหนึ่งวันสองวันที่ให้เราได้ไปพักผ่อนได้ก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออต้องบุ๊กเลยไหมลูกเวลาแบบเฮ้ยเห็นตารางคิวเว้นว่างปุ๊บคือล็อกเลย
ใช่ ไม่ค่ะเราเอาคือเราให้คิวละครไปก่อนแล้วเป็นหลักใช่ไหมเราถ้าละครวันไหนเขา
อืม
cancel มาอย่างเงี้ยอย่างล่าสุด cancel มาก็แบบแม่ขับรถไปพัทยากันดีกว่าอะไรเงี้ยก็ไปทานข้าวเย็นกันอะไรเงี้ยก็
อ่า เออ
ชิลๆค่ะ
อืมอืม
ใช่
แต่ช่วงที่ผ่านมาคนก็แบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับณิชา ที่เราโพสต์ลงไอจีจนเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆมันไม่ได้มีอะไรยิ่งใหญ่เลยอะเราโพสต์ตรงตัวมากๆด้วยก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยค่ะใช่
อืม อืม มันมีเรื่องอะไรไปกระทบจิตใจเราอะไรอย่างเงี้ยไหมลูก
เรื่องกระทบจิตใจ มันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกเองมากกว่าค่ะมันไม่ได้มีใครมาทำให้กระทบเรา
อืม อืม
แต่เรารู้สึกเองเราก็เลยโพสต์แบบนั้นไปมากกว่าค่ะ
อืม
แบบ
มันสื่อความหมายคำว่า respect ของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ respect อะค่ะทุกๆอย่างเลย
อืม คือหมายความว่าตัวเราเอง respect หรือว่าเราอยากให้ทุกคน respect เรา
ใช่ ตัวเราเอง respect
อืม
respect แบบ ตามนั้นเลยอะค่ะ
อ่าฮะ
ตอนแรกณิชาคิดไหมว่าไอ้ข้อความแค่เนี้ยที่เราโพสต์มันจะเป็น
เป็นเรื่องราว
ไม่คิดเลยค่ะเพราะว่า เพราะว่าเราโพสต์ไปด้วยความที่มันไม่ได้เชื่อมโยงกับใครเลยอะไรเงี้ยแต่มาคิดอีกมุมนึงก็เข้าใจทุกคนได้ว่าแบบเราเข้าใจของเราแต่ว่าคนก็อาจจะไปคิดในมุมของเขาเองได้อันนั้นเข้าใจได้แต่ว่าก็อยากจะบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรแบบที่ทุกคนคาดเดาไปเลยมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
อืม อืม อืมอืม อืม แล้ววันนั้นคือตัวณิชาเองเราไม่ได้รู้สึกว่าดาวดิ่งหรือว่าดราม่าหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมลูกอืม
ไม่ค่ะไม่ดาวดิ่งแต่ว่าหนูตรงตัวค่ะแล้วก็ respect ทุกอย่างที่มัน
มีคนใกล้ชิดเข้ามาสอบถามเยอะไหมคะว่าอาจจะเป็นห่วงอาจจะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆไม่ค่อยตอบ <laughs> ไม่มีใครถามอะไรอะค่ะใช่
ไม่มี
อย่างแฟนๆอะเขาเป็นห่วงไหมพอแบบเห็นข้อความแล้วข้อความมันดู
ใกล้ชิด
ค่ะ
แบบเป็นไปในทางแบบลบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็เออจริงๆก็ขอโทษแล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่แบบทำให้เป็นห่วงแต่จริงๆแล้วตัวหนูเองอะแบบไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆแล้วพอเราโพสต์ไปเราก็ตรงตัวแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่
อืม
ไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงก็ขอโทษมากๆจริงๆค่ะ
เออตัวณิชาก็ทราบ feedback หลังจากที่ลงไปใช่ไหมลูกว่าแบบแฟนๆแบบตกใจกันอะไรเงี้ย
ทราบค่ะ ตอนแรกหนูก็งงเหมือนกันว่าอุ้ยทำไมทุกคนดูให้กำลังใจเราเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรเลยจริงๆขอโทษจริงๆที่แบบ คือหนูก็ไม่ได้คิดอะเนาะว่าแบบโพสต์ไปแล้วอ๋อเออเดี๋ยวเขาจะมองมุมอื่นได้ต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดแค่นั้นของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงแต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยอะค่ะใช่
อืม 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 อืม
พี่โน่ได้ถาม
ไม่ค่ะคือหนูกับพี่โน่คือคุยกันเรื่อยๆทุกเรื่องอยู่แล้วอะค่ะมันเลยไม่ได้มีอะไรที่ต้องมาแบบถามเอ๊ะนู่นนี่อะไรกันเลย
อืม อืม
แต่เขาก็ให้กำลังใจเราใช่ไหมว่าเอ้ยข้อความนั้นแบบมันมีผลกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ หมายถึงข้อความ
ก็คือข้อความแบบ respect ของเราอะไรอย่างเงี้ยเขามีให้กำลังใจไหมว่าแบบ
อ๋อ มันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องให้กำลังใจกันมากกว่าค่ะเรารู้ดีว่าทุกอย่างมันเป็นยังไงแล้วก็เกิดอะไรขึ้นบ้างก็เป็นช่วงเวลาที่เราให้กำลังใจกันเองด้วยมากกว่า
อืม
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะค
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
อินเตอร์โลก
ตอบที่ดี
ได้ค่ะ
อิสโลก